น้องคอนเน็กสวัสดีครับ ศูนย์บริการ NT ยะลา บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ตั้งอยู่ย่านใจกลางเมืองยะลา มีพื้นที่รับผิดชอบครอบคลุม 7 อำเภอ 53 ตำบล การเดินทางสะดวก มีป้ายบอกตำแหน่งที่ตั้งของศูนย์บริการ มีรถโดยสารประจำทาง รถขนส่งสาธารณะ เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง ศูนย์บริการ NT ยะลา มีสถานที่จอดรถกว้างขวาง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับบุคคลพิเศษ เช่น ที่จอดรถยนต์ผู้พิการ ทางลาด ห้องน้ำผู้พิการ กลิ่งสัญญาณต้องการความช่วยเหลือ ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน เช่น ติดหลอดไฟแสงสว่างที่รั้ว จัดทำอ่างล้างมือระบบโซล่าเซลล์ จัดมุมพักผ่อน น้ำตกพลังงานแสงอาทิตย์ บริการฟรี Wi-Fi จุดคัดแยกขยะ แปลงปลูกผักและพื้นที่สูบบุหรี่ ก่อนเข้าถึงจุดให้บริการ เจ้าหน้าที่ประจำณจุดคัดกรอง คอยแนะนำผู้มาใช้บริการ มีป้ายแสดงขั้นตอนการให้บริการ และจุดกดระบบบัตรคิว มีที่นั่งพักคอย สถานที่โล่งโปร่งสบาย สำหรับลูกค้าขอติดตั้งอินเทอร์เน็ต สามารถให้บริการและแจ้งผลได้ทันที ศูนย์บริการ NT ยะลา ได้นำเครื่อง Smart Card Reader ดึงข้อมูลลูกค้าโดยไม่ต้องร้องขอสำเนาบัตรประชาชน การประเมินคะแนนความพึงพอใจของผู้รับบริการผ่าน Smile Box และประกาศชมเชยพนักงานดีเด่น ศูนย์บริการ NT ยะลา ให้บริการครอบคลุมจัดช่องทางด่วนพิเศษ Omni Channel แอปพลิเคชันเดียว บริการครบจบในที่เดียว การให้บริการผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น Line Official Facebook โดยมีเจ้าหน้าที่ให้บริการทั้งในเวลาและนอกเวลาทำการ หรือโทรศัพท์แจ้งปัญหาการใช้งานผ่าน NT Contact Center 1888 ตลอด 24 ชั่วโมง การรับร้องเรียนผ่าน 3 ช่องทางหลักได้แก่ งานรับเรื่องร้องเรียนณศูนย์บริการลูกค้า จดหมายร้องเรียน หรือโทรศัพท์แจ้งที่ NT Contact Center 1888 และช่องทางออนไลน์ ร้องเรียนผ่านเว็บไซต์ www.ntplc.co.th ภารกิจการดูแลประชาชนในช่วงที่เกิดภัยธรรมชาติ ศูนย์บริการ NT ได้นำถุงยางชีพไปมอบให้กับผู้ประสบภัย และให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยของประชาชน กรณีได้รับแจ้งสายตกสายหย่อน จะส่งให้กองงานช่างเข้าดำเนินการทันที ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นตั้งใจ พัฒนาศักยภาพการให้บริการของศูนย์บริการ NT ยะลา เพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการประชาชน สอดคล้องกับสังคมยุคดิจิทัลในปัจจุบัน ยกระดับการบริการเพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับผู้รับบริการครับ